สองผู้บริหารบริษัทสกินมายด์คอสเม่จำกัด นำทัพรับ สอง รางวัลสุดปังแห่งปี รางวัลดุษฎีชั้นเอก และรางวัล Good Woman of the Year สองพันยี่สิบสอง ยังคงยืนหนึ่งในวงการธุรกิจโรงงานรับผลิตครีม เซรั่มบำรุงผิว และสร้างแบรนด์ชื่อดังของประเทศไทย สำหรับบริษัทสกินมายด์คอสเม่จำกัด ของสองผู้บริหารคนเก่ง คุณชูชาติหลอดทองหลาง ประธานกรรมการบริหาร และคุณนิภาพรหลอดทองหลาง กรรมการผู้จัดการบริษัทสกินมายด์คอสเม่จำกัด ที่ล่าสุดขอตอกย้ำความเป็นอันดับต้นๆของธุรกิจ คว้าสองรางวัลสุดปังแห่งปี กับรางวัลดุษฎีชั้นเอก และรางวัล Good Woman of the Year สองพันยี่สิบสอง จากสภาประชาสังคมแห่งประเทศไทย ที่ร่วมกับมูลนิธิสังสรรค์สังคมไทย เครือข่ายองค์กรสตรีไทย และมูลนิธิจิตอารีมาดามอุปถัมภ์จัดขึ้นไปเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมา ณ โรงแรมอมรีดอนเมืองกรุงเทพ
ก่อนอื่นเดี๋ยวแนะนำตัวทีละท่านก่อนนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชูชาติหลอดทองหลางครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทสกินมายด์คอสเม่ครับผม
ค่ะ อ่า ท่านหนึ่งเหรอคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อวิภาตรีวรรณจักรนะคะ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ Marketing Executive ค่ะ ทำหน้าที่แทน Big Boss นะคะ คุณนิภาพรหลอดทองหลางค่ะ
วันนี้มารับรางวัลรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกเอ่อดีใจแล้วก็ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ทางคณะผู้จัดและท่านประธานกรรมการได้มอบรางวัลนี้ให้เพื่อเป็นเกียรติและอ่ากับบริษัทแล้วก็เพื่อนๆร่วมงานของผมครับ
อยากให้ช่วยพูดถึงธุรกิจที่ทำสักนิดนึงค่ะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรยังไงคะ
อ่าบริษัทสกินมายด์คอสเม่ครับทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสำอางครับ
อืม
แล้วก็รับสร้างแบรนด์ให้กับอ่าอ่าผู้ที่ประสงค์จะมีแบรนด์เป็นของตัวเองครับอ่าให้คำปรึกษาแนะนำตลอดจนการทำการตลาดนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบครับ
อะไรคือจุดเด่นที่ทำให้ธุรกิจของเราอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้คะ
อ่าน้องว่า
อ่าของเรานะคะจุดเด่นก็คือในเรื่องของสารสกัดเราส่วนใหญ่เราจะนำเข้านะคะและที่สำคัญเลยค่ะเราดูแลลูกค้าตั้งแต่ต้นนะคะและเติบโตไปกับพร้อมกับเราเลยค่ะเรามีสูตรนะคะสูตรสำเร็จของโรงงานซึ่งมีเจ้าหน้าที่ อาร์ ดี นะคะเป็นคนคิดค้นสูตรนะคะสูตรสำเร็จมากกว่าพันสูตรค่ะใครที่สนใจนะคะสามารถติดต่อช่องทางของ เอส เอ็ม ซี Skin My Cosme ได้ทางโทรนะคะ ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งหกสองแปด ค่ะหรือว่าสายด่วนนะคะ เอส เอ็ม ซี นะคะช่องทางนี้มีเจ้าหน้าที่พร้อมดูแลทั้ง สิบสาม ท่านค่ะเป็น แอท เอส เอ็ม ซี สองแปด ค่ะ
จุด เอ่อ ราคาเริ่มต้นในการทำแบรนด์
อ่าของเรานะคะมีโปรโมชั่นนะคะหลักพันก็คือ หกพันห้าร้อย บาทนะคะอยู่ที่ ห้าสิบ ชิ้นนะคะจะมีทั้งสูตรผิวหน้าสูตรผิวกายค่ะอ่าของเรานะคะปรึกษาฟรีนะคะไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆนะคะใครสนใจก็รีบทักถามเข้ามาได้เลยค่ะ
ก้าวต่อไปของบริษัทวางแผนการวางธุรกิจยังไงบ้างคะ
ก็อ่า ประมาณจะทำให้บริษัทสกินมายด์คอสเม่นะครับเป็นบริษัทชั้นนำนะครับในการสร้างแบรนด์ให้กับลูกค้านะครับเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเป็นอันดับต้นๆของเอเชียครับ
ค่ะ สุดท้ายอยากให้ฝากเชิญชวนหน่อยค่ะ สำหรับคนที่สนใจอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือว่ามีแบรนด์เป็นของตัวเอง อย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับคนที่ คิดจะประกอบธุรกิจตัวเองนะครับ ก็ขอให้ทำในในสิ่งที่ตัวเองรักครับถ้าคิดจะสร้างแบรนด์เครื่องสำอางก็มาปรึกษาที่บริษัทสกินมายด์คอสเม่ได้เลยนะครับ
อะ ฝากเชิญชวนหน่อยค่ะ
ค่ะอ่าเชิญชวนทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้ารายเล็กรายใหญ่นะคะเรายินดีที่จะดูแลท่านนะคะให้ประสบความสำเร็จไปพร้อมกับพวกเราค่ะของเรานะคะเน้นในเรื่องของ skincare ใครที่รักสวยรักงามนะคะเชิญปรึกษาได้นะคะก่อนที่จะเริ่มต้นนะคะทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะไม่ว่าผู้หญิงนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะสาย skincare นะคะสามารถประกอบการได้ทุกคนค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวขอเก็บ insert ก่อนนะคะ ยืนก่อน